เจ้าสาวของเจ้านาย ตอนที่หกอาการมันแปลกๆนะณสำนักงานการบินอวกาศนานาชาติเวลาหนึ่งนาฬิกา พิชยาจัดคนขึ้นรถตู้ใครที่พาผู้ติดตามมาด้วยก็นั่งด้วยกันอย่างเช่นปานวัฒน์กับมารดานั้นได้นั่งกับคณะผู้บริหารส่วนภาวนาและผองเพื่อนจับจองรถตู้อีกคันหนึ่งกับแผนกช่างเทคนิคลงตัวพอดี
เฮ้ย นั่นเจ้านายเดินมาทางนี้ทำไมวะ
เปรมสินีกระซิบถามเมื่อเห็นรถตู้คันแรกเคลื่อนออกไปแล้วแต่ผู้อำนวยการหนุ่มกลับเดินดุ่มๆมาทางรถคันนี้หน้าตาเฉย
เวละ อย่าบอกนะว่าจะมานั่งคันนี้ ไอ้ทิศแรกที่กันสิ
ภาวนาดึงตัวอาทิตย์ออกจากที่นั่งในสุดของแถวหน้าอันเป็นที่ที่ขึ้นลงสะดวกที่สุดแล้วยัดตัวเองเข้าไปแทนให้เพื่อนหนุ่มนั่งตรงกลางขวางไว้เพราะเปรมสินีมนัญญารวมถึงพิชยาและคนอื่นๆต่างจับจองด้านหลังเพื่อมองจอโทรทัศน์กันหมดกะว่าคืนนี้จะร้องคาราโอเกะกันยันสว่างเมื่อมีอาทิตย์มานั่งขวางเจ้านายก็จะได้ไปนั่งเบาะด้านหลังข้างๆพิชยาที่ยังว่างอยู่ หล่อนรีบทำเป็นหลับเอาศีรษะพิงกระจกพอเขาเดินมาถึงเสียงจอแจก็เงียบหายไปทันทีจากนั้นรถก็เคลื่อนตัวออกไป ไม่มีเสียงเห่าหอนของคนที่จะร้องคาราโอเกะสักคน รถแล่นไปเรื่อยๆจากที่แกล้งหลับหญิงสาวก็หลับไปจริงๆเพราะความเหนื่อยล้า ชุลพัฒน์เองก็หลับไปเหมือนกันตอนขึ้นรถเขาเห็นภาวนานั่งหลับพิงกระจกรถคนอื่นๆก็นั่งนิ่งทำท่าขยับเขยื้อนตัวจนกระทั่งพิชยาสะกิดให้อาทิตย์ไปนั่งด้านหลังเขาจึงขึ้นมานั่งข้างๆหล่อนนึกดีใจที่ไม่มีใครร้องคาราโอเกะเพราะคืนนี้ต้องพักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้เช้าเจ้าพวกนี้จะต้องเจอกับบททดสอบความแข็งแกร่งสุดโหดขืนมัวแต่ร้องรำทำเพลงหรือคุยกันจะพานปีนเขาไม่ไหวเขาไม่ขึ้นรถตู้คันแรกเพราะมีแต่ผู้สูงอายุที่คุยกันไม่หยุดกลัวจะนอนไม่หลับได้เห็นคุณหมอหนุ่มขึ้นรถตู้อีกคันยังไม่มีโอกาสทักทายอยากจะเห็นแฟนของลูกน้องสาวอยู่เหมือนกันว่าจะมีรูปร่างหน้าตายังไง
ครับแม่ ผมอยู่บนรถแล้ว แม่ล่ะครับ
ชุลพัฒน์สะดุ้งตื่นขึ้นมารับโทรศัพท์ของมารดาซึ่งกำลังออกเดินทางแล้วเหมือนกัน
แม่กำลังออกจากอยุธยานะชุน ขอโทษที่โทรมารบกวน แค่นี้นะจ๊ะ
เขารับคำมารดาแล้วหลับตายังไม่ทันหลับดีภาวนาก็งัวเงียลืมตาในความมืดหล่อนดึงกระเป๋าเป้ใบเล็กที่ใช้เท้าเหยียบไว้ขึ้นมาเปิดค้นอะไรบางอย่างสักครู่หนึ่งก่อนจะเก็บกระเป๋าไว้ที่เดิมแล้วคลี่ผ้าห่มออกคลุมร่างกายของตัวเอง
แก หนาวหรือเปล่า
หล่อนหันมาถามเขาชายหนุ่มไม่ตอบเดาว่าหล่อนคงนึกว่าเขาคืออาทิตย์เพราะตอนนี้รถวิ่งอยู่ระหว่างภูเขาในรถก็มืดสนิท
มา ห่มด้วยกัน
หล่อนดึงผ้าห่มมาเผื่อเขาอย่างมีน้ำใจจัดแจงห่มให้เรียบร้อยแล้วขยับตัวเข้ามาชิดจนแขนแนบแขนขาแนบขา เท่านั้นไม่พอยังเอียงหน้ามาซบที่ไหล่อีกแน่เขานั่งเกรงตัวจนกระทั่งหล่อนนิ่งไปเขาก็หลับตาลงบ้างหากแต่ใจมันไม่ยอมหลับตามไปด้วยมันออกจะแปลกๆที่มีใครคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆพอคนที่ไม่เคยพูดกันดีๆมาใกล้ชิดแบบนี้เขาก็รู้สึกเหนือความคาดหมายเขาหัวเราะตัวเองในใจเออที่รู้สึกว่าหัวใจมันแกว่งๆคงเป็นเพราะบรรยากาศเอาเถอะเมื่อถึงภูกระดึงเขาจะต้องรีบลงจากรถเดี๋ยวแม่คุณจะตื่นขึ้นมาร้องกรีดหากรู้ว่าคนที่หล่อนนอนซบมาทั้งคืนไม่ใช่อาทิตย์เพื่อนของหล่อนไม่นานนักเขาก็เข้าสู่ห้วงนิทราม และแล้วก็ถึงเช้าอันแสนหฤโหดเมื่อคณะศึกษาดูงานพร้อมด้วยผู้ติดตามอีกกว่า ยี่สิบ ชีวิตที่เดินทางออกจากกรุงเทพตั้งแต่เที่ยงคืนโดยรถตู้สองคันมาถึงทางขึ้นภูกระดึงตรงเวลาหลังจากขนสัมภาระลงจากรถและทำธุระส่วนตัวเสร็จชุลพัฒน์ก็เรียกรวมพลเพื่อนัดแนะตารางงานก่อนจะแยกย้ายกันเดินขึ้นภูตามความสะดวกภาวนาปาดเหงื่อที่ไหลซึมมาจากไรผมนี่หล่อนเพิ่งเดินผ่านด่านเก็บเงินมาได้หน่อยเดียวก็หอบจนลิ้นห้อยแล้วไม่ต่างจากพวกแก๊งเวอร์จินที่แต่ละคนเหงื่อซกสภาพดูไม่จืด
บอกแล้วว่าอย่าเล่นตัวก็ไม่เชื่อ บอกให้ฝากกระเป๋าไปกับลูกหาบ เสียเงินไม่กี่บาท แล้วเป็นไง สุดท้ายต้องมาลำบากแบกขึ้นเองเนี่ย ของฉันสิบกว่าโลเลยนะ
อาทิตย์เริ่มจะปาดเหงื่อนึกเสียดายที่ไม่ได้ฝากของไปกับลูกหาบ
แกมันลูกผู้ชายหรือเปล่าวะ มาภูกระดึงให้มันได้รสชาติ มันต้องปีนขึ้นไปเอง ต้องแบกกระเป๋าเองถึงจะได้อรรถรส สมัยก่อนน่าลำบากกว่านี้อีกนะแก ไม่มีบันไดให้ปีนเหมือนสมัยนี้หรอก ระยะทางจากพื้นดินจนถึงหลังแป ก็แค่ห้ากิโลเอง ทำเป็นบ่นไปได้ ไม่เชื่อแกถามคนที่เขาเดินลงมาดิ เดี๋ยวเขาต้องตอบว่า อีกนิดเดียวก็ถึง เชื่อฉัน ฉันศึกษามาก่อน
ภาวนาโม้ราวกับตนเองเคยขึ้นไปซะอย่างนั้นมนัญญาเดินเข้าไปถามคนที่หอบสัมภาระสวนทางลงมาตามที่เพื่อนสาวแนะนำซึ่งคำตอบที่ได้ก็เหมือนกับที่หญิงสาวพูดเป๊ะๆยังความสดชื่นให้กับหล่อนยิ่งนักจากแปที่หนึ่งไปจนถึงแปที่สองใช้เวลาเดินร่วมชั่วโมงพวกเธอหยุดแวะกินข้าวอย่างหิวโหยภาวนานั้นเร็วกว่าเพื่อนเพราะห่ออาหารแห้งมาด้วยไม่ต้องเสียเวลาสั่งกลับซื้อแค่ข้าวเปล่าอย่างเดียวก็กินได้เลยทำให้เปรมสินีถึงกับค่อนขอดในความขี้งกของเพื่อน
พวกแกอิจฉาใช่ไหมล่ะ ที่ไม่ได้กินน้ำพริกตาแดง เอาแบ่งให้ก็ได้ ถือว่าทำบุญทำทานให้กับผู้ยากไร้
หล่อนหยิบกระปุกน้ำพริกตาแดงจากกระเป๋า ยื่นไปกลางวงข้าว และอมยิ้มเมื่อเห็นผู้ยากไร้เหล่านั้น แย่งกันตักไปกินกับข้าวอย่างกระหายหิว ภาวนากินเสร็จก่อนเพื่อน หล่อนจัดการรื้อกระเป๋าเป้ของตัวเอง แล้วดึงข้าวของที่ไม่จำเป็นออกมากองไว้ คัดเลือกเฉพาะของที่จำเป็นต้องใช้จริงๆ ทำอะไรวะเพื่อน นั่นแกเอาของออกจากกระเป๋าทำไม มนัญญาหิ้วกระเป๋าเป้มานั่งข้างเพื่อนสาว ที่ตั้งหน้าตั้งตาคัดแยกสัมภาระ ดึงนั่นดึงนี่ออกวุ่นวาย
มันหนักโว้ย ฉันเอาของที่ไม่จำเป็นออก แกก็ทำด้วยสิ แบกซะหลังแอ่นเชียว กว่าจะถึงหลังแปรตายก่อนพอดี
มนัญญาจัดการรื้อกระเป๋าตามที่เพื่อนสาวบอก เพราะทนแบกไม่ไหวแล้วจริงๆ อาทิตย์กับเปรมสินีเห็นดังนั้น ก็ลากกระเป๋ามาทำตามบ้าง นี่พวกแกเห็นนักท่องเที่ยวคนนั้นไหม ดูข้างหลังหล่อเท่เป็นบ้าเลยว่ะ เปรมสินีชี้ไปที่นักท่องเที่ยวชายคนหนึ่ง ซึ่งเดินแซงพวกเขาไป หล่อนมีสายตาเหมือนเรดาร์ แค่มองข้างหลังก็รู้ว่าหล่อหรือไม่หล่อ ในรัศมีร้อยเมตร ไม่มีใครพ้นสายตาของหล่อนไปได้ ภาวนามองตามแล้วก็ขนลุก หล่อนจำศีรษะทุยนั้นได้ดี แม้วันนี้เขาจะไม่ใส่เยลจนเรียบแปร่และเปลี่ยนมาสวมเสื้อยืดสีขาว กางเกงยีนสีเข้มและรองเท้าผ้าใบ แทนชุดสูทราคาแพงกับรองเท้าหนังจระเข้ลุ่มน้ำอเมซอน แบกกระเป๋าเป้ที่น่าจะหนักกว่าสิบกิโล หล่อนก็ไม่มีทางลืมได้เป็นอันขาด เหมือนเขาจะได้ยินที่เปรมสินีพูด จึงหันมาแบบ slow motion พวกหล่อนหยุดเดินกระทันหัน มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ก่อนจะพนมมือไหว้เจ้านายหนุ่มอย่างพร้อมเพรียงราวกับนัดไว้
เออ ท่านผอ.ดูไม่เหนื่อยเลยนะครับ
เทียบกับตอนไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์เมื่อปีที่แล้ว รู้สึกที่นี่จะเดินสบายกว่ามาก เมื่อครู่มัวแต่อาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนขึ้นมา ก็เลยเพิ่งตามทันพวกคุณ คุณภาวนา ไหนๆคุณก็ทิ้งข้าวของไปตั้งเยอะแล้ว มาช่วยผมถือของหน่อยสิ
ภาวนาหันไปขึงตาใส่อาทิตย์ที่แอบหัวเราะสะใจ เปรมสินี มนัญญา รีบดึงมืออาทิตย์เดินจ้ำอ้าวออกไป ทิ้งเพื่อนสาวไว้กับบอสใหญ่แต่เพียงผู้เดียว เป็นกรรมของสาวน้อยผู้อาภัพ หล่อนต้องช่วยเขาถือกล้องถ่ายรูป ที่สนนราคาหลักแสนไว้เป็นภาระอีกหนึ่งอย่าง ซ้ำยังต้องเดินตามเขาต้อยๆ เหมือนในออฟฟิศไม่มีผิด เจ้านายของหล่อนช่างไม่เป็นสุภาพบุรุษเอาเสียเลย ชอบแวะถ่ายรูปตรงโน้นตรงนี้ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ราวกับรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน ทั้งๆที่เพิ่งมาครั้งแรก แต่หล่อนซี่เหนื่อยจะแย่แล้ว
พี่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  อีกไกลไหมคะ กว่าจะถึงหลังแป
ภาวนาอดถามคนที่เดินสวนลงมาไม่ได้ เมื่อรู้สึกว่าอากาศเริ่มเย็นลง และผู้คนก็เริ่มบางตาลงมากแล้ว ทั้งเจ้านายก็เดินช้ามากๆ
อีกอึดใจเดียวน้อง เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ถามทำไมคุณ ไม่รู้เหรอใครๆก็ตอบแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ
ชุลพัฒน์แขวะลูกน้องสาว ครั้นเห็นหล่อนยืนหน้าซีดเป็นไก่ต้มอยู่ข้างๆ เขาจึงตัดสินใจนั่งพัก ก่อนจะล้วงกระเป๋าเสื้อ หยิบของบางอย่างยื่นให้หล่อน
อะไรคะ
มะขามป้อม มีคุณยายคนหนึ่งให้มา อมซะ เลือดลมจะได้ไหลเวียนสะดวก
มะขามป้อมไว้แก้ไอไม่ใช่เหรอคะ ว่าแต่ท่านผอ.รู้จักผลไม้นี่ด้วยเหรอคะ
เขาพยักหน้า หล่อนกัดมะขามป้อมลูกใหญ่อย่างว่าง่าย ตอนนี้ต่อให้เขายื่นกระดูกมาให้ หล่อนก็คงจะกินมันอย่างไม่ลังเล แล้วผลไม้รสฝาดนั้น ก็ทำให้หล่อนรู้สึกดีขึ้นจริงๆด้วย ภาวนานั่งลงข้างๆเขา เมื่อได้มาอยู่ในบรรยากาศท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร และเจ้านายไม่ได้วางมาดเหมือนอยู่ในออฟฟิศ หล่อนก็พอจะมีกระจิตกระใจคุยด้วย อีกอย่างวันนี้ เขาเองก็ทำตัวสบายๆหากไม่ทำหน้าขรึมตลอดเวลาแล้วหลักก็ ก็คงจะเป็นผู้ชายน่าคบคนหนึ่ง หล่อนลอบมองเขา เห็นไรผมชื้นไปด้วยเหงื่อ แวบหนึ่งที่ใจเผลอคิดไป ว่าจะเอากระดาษทิชชู่ซับเหงื่อให้ดีไหม ดวงตาคมสีน้ำตาลที่เคยจ้องมองหล่อนอย่างเอาเป็นเอาตายนั้น ตอนนี้กลับดูลึกล้ำอย่างประหลาด แล้วหล่อนก็แทบหงายหลังเมื่อจู่ๆเขาก็หันมา
มองอะไร หน้าผมมีอะไรติดอยู่เหรอ
เปล่าค่ะ แค่ไม่คิดว่าผอ.จะกินมะขามป้อมเป็นด้วย
ผมเกิดที่เมืองไทย เพิ่งไปอยู่เมืองนอกตอนเรียนไฮสคูล เป็นไงบ้าง ค่อยยังชั่วหรือยัง
เขามองดวงหน้าของหญิงสาว ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนจากขาวซีดเป็นสีแดง หากคนที่ถูกมองกลับหน้าแดง เพราะกลัวเขาจะจับได้ ว่าแอบมองนานไปหน่อย
ค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ
งั้นก็ดี เราจะได้เดินทางกันต่อ ไหนคุณลองไปยืนตรงนั้นสิ
เขาชี้มือไปที่พุ่มไม้ ซึ่งมีโขดหินใหญ่อยู่ด้วย แล้วหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมา ภาวนาเดินไปตามทางที่เขาบอกและหยุดรอรับฟังคำสั่ง
เอาล่ะ นั่งตรงโขดหิน ใช่ แบบนั้น นั่งดีๆสิคุณ ช่วยทำท่าให้เป็นกุลสตรีหน่อย
แล้วจะให้นั่งยังไงล่ะคะ ทำไมต้องนั่งด้วย ที่ผ่านมาก็ถ่ายเอาแต่วิวไม่ใช่เหรอคะ
หล่อนย้อนถามโกรธโกรธ คนบ้าเอ๋ย ปวดขาจะตายอยู่แล้ว
โอเค เรียบร้อย มาแบกของได้แล้ว
ชายหนุ่มกวักมือเรียกอีกครั้ง หลังกดชัตเตอร์เก็บภาพคนหน้าบูด เขาตั้งใจถ่ายภาพเพื่อทำปฏิทินของปีนี้ด้วยตัวเอง นอกจากภาพวิวสวยๆแล้ว ยังต้องไล่ต้อนเหล่าพนักงานและเจ้าหน้าที่ มาถ่ายรูปให้ครบทุกคน และปีนี้เขาจะไม่ต้องให้ใครลำบากไปเช่าชุดไทย แต่งหน้าทาปากให้เสียเวลา ถ่ายภาพธรรมชาติธรรมชาติน่าจะดีที่สุด สำหรับภาวนานั้น เขาคิดว่าจะต้องเลือกรูปที่หล่อนทำหน้าตาน่าเกลียดหน่อยเมื่อได้เห็นภาพในปฏิทิน หล่อนจะได้รู้ว่าเวลาอยู่ต่อหน้าเจ้านายอย่างเขา หน้าตาหล่อนเป็นแบบไหน ปีต่อไปจะได้ปรับปรุงตัวหัดยิ้มแย้มให้เขาบ้าง
เราควรจะขึ้นไปให้ถึงหลังแปก่อนสี่โมงเย็น ไม่งั้นได้นอนค้างอยู่ในป่าแน่
ก็ช้าเพราะใครล่ะ ภาวนาโต้ตอบอยู่ในใจ หล่อนกัดฟันเดินตามเขา ซึ่งเดินแบบไม่แวะถ่ายรูปตรงจุดไหนอีกเลย เพราะเวลาล่วงเลยมามากแล้ว ป่านนี้ไอ้เพื่อนทรยศคงจะนอนตีพุงรออยู่ที่รีสอร์ทแล้วเป็นแน่
โอ๊ย
เขาหันขวับทันทีเมื่อได้ยินเสียงร้องของลูกน้องสาวปากเก่ง หล่อนยืนเกรงขา ใช้มือข้างหนึ่งเกาะต้นไม้ไว้ ปล่อยกล้องราคาเป็นแสนห้อยตรงเตงอยู่กับมืออีกข้างหนึ่ง ในสภาพจะหลุดมิหลุดแหล่ เขาถลาเข้าไปดึงกล้องออกจากมือหล่อนเป็นอันดับแรก ก่อนจะวางสัมภาระลงแล้วนั่งยองๆอยู่หน้าหล่อน จัดการถลกขากางเกงวอร์มขึ้นจนเห็นขาเรียวสวยเครียดตึง
โอ๊ย เจ็บนะ เบาๆหน่อยสิคุณชุลพัฒน์
หล่อนร้องดังอย่างลืมตัว และเผลอเรียกชื่อเขาซะเต็มยศด้วยความโมโห คนที่กำลังเดินสวนลงมาหันมามองแล้วอมยิ้ม เมื่อเจ้านายของหล่อนจัดการทานยานวด และคลึงให้เบาๆอย่างตั้งใจ
เบาๆสิคุณ ร้องซะดังลั่นป่า เดี๋ยวใครก็คิดว่าผมทำมิดีมิร้ายคุณหรอก
เขาดุเบาๆอย่างขบขัน เมื่อเห็นหล่อนนิ้วหน้าอย่างเจ็บปวดจากการเป็นตะคริวที่น่อง ซึ่งนักไต่เขาหลายคนที่มู่เดินอย่างหนักเคยเป็นมาแล้ว โดยเฉพาะพวกที่นั่งอยู่แต่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ไม่เคยออกกำลังกายเลยยิ่งจะเป็นตะคริวได้ง่าย ถ้ารู้ว่าเมื่อคืนนอนซบไหล่เขามาทั้งคืน สงสัยเขาจะมีความผิดถึงสองกระทง ภาวนาก้มลงมองเจ้านายหนุ่มที่กำลังลูบไล้ขาตัวเองอย่างไม่อยากจะเชื่อ ใครจะคิดว่าบอสหนุ่มจอมโหด จะมาทำท่าอ่อนโยนกับคนไม่ได้เรื่องอย่างหล่อนได้
เป็นไง ค่อยยังชั่วหรือยัง
จู่ๆเขาก็เงยหน้าขึ้นมาถาม ทำเอาเธอหลบตาแทบไม่ทัน
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ไม่เจ็บแล้ว
หล่อนตอบเสียงแผ่ว ความเจ็บปวดเมื่อครู่คลายลง แล้วเขาก็เอากล้องมาคล้องคอให้หล่อนเหมือนเดิม ก่อนจะเดินนำไปแบบไม่เหลียวหลัง
โธ่เอ้ย นึกว่าจะซึ้งหรือไง ก็ใครล่ะทำให้เราต้องลำบากแบบนี้
หล่อนบ่นพึมพำตามหลัง พลางเร่งฝีเท้าเดินตามเขา และเป็นครั้งแรกที่หล่อนเห็นว่า แผ่นหลังของเขาช่างดูแข็งแรงเสียเหลือเกิน เวลาที่เขาแต่งตัวสบายๆแบบนี้ ดูดีกว่าใส่สูทตั้งเยอะ ที่สำคัญเมื่อครู่นี้เป็นครั้งแรกที่เขายิ้ม แม้จะยิ้มที่ขบขันหล่อน แต่มันก็ทำให้ใบหน้าดุๆนั้น อ่อนโยนลงจนแทบจะนึกถึงเจ้านายจอมโหดไม่ออก ทั้งยังทำให้ใจเต้นแปลกๆ ภาวนาสะบัดศีรษะแรงๆ ไล่ความรู้สึกที่ไม่เข้าท่าออกไป ก่อนจะด่าตัวเองเบาๆ
เฮ้ย คิดบ้าๆอะไรวะเรา
จากหลังแปเดินเท้าไปอีกประมาณสามกิโลเมตรก็ถึงที่พักซึ่งตอนนี้คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศภาวนาคืนกล้องให้บอสหนุ่มแล้วตรงดิ่งไปที่รีสอร์ทที่เธอลงชื่อจองห้องพักไว้ก่อนจะเปิดผลัวเข้าไปโดยไม่ต้องเคาะให้เสียเวลาทำเอาสามสหายที่กำลังนั่งล้อมวงจับกลุ่มกันทำอะไรบางอย่างถึงกับวงแตก
นี่พวกแกกล้าดียังไงถึงทิ้งฉันไว้คนเดียว
ฮึ
หล่อนโยนกระเป๋าลงไปที่เตียงนอนแผ่หราอย่างเหนื่อยล้ารีสอร์ทนี้ออกแบบสำหรับพักเป็นหมู่คณะมีให้เลือกหลายแบบทั้งแบบเดี่ยวและแบบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มสำหรับลูกกระจอกอย่างพวกหล่อนโชคดีหน่อยที่ได้อยู่ด้วยกันไม่เหมือนระดับ วี ไอ พี อีกกว่า ยี่สิบ ชีวิตที่ต้องนอนหนาวอย่างเดียวดาย
แหม ก็ถ้าเจ้านายเขาเรียกใช้เปรมสินีบ้าง ฉันก็จะยอมเป็นทาสรับใช้อยู่หรอก ว่าแต่ขาแกไปโดนอะไรมา เหม็นยังกับน้ำมัน
เปรมสินีทำท่าฉอเลาะทั้งที่เดินหนีไปก่อนเพื่อนภาวนาเหลือบมองดูขาตัวเองแล้วดึงกางเกงลงนึกถึงตอนเขานั่งนวดคลึงขาให้แก้มก็ร้อนเผาขึ้นมาโดยอัตโนมัติเรื่องนี้จะเข้าหูเจ้าเพื่อนปากมากไม่ได้มีหวังมันเอาไปล้อเลียนสามวันสามคืนไม่จบสิ้น
เออ ก็น้ำมันมวยนั่นแหละ ตะคริวกินขาตอนจะขึ้นหลังแปนี่เอง พวกแกคุยกันเบาๆนะ ฉันขอนอนพักเอาแรงก่อนล่ะ กว่าจะถึงเวลาเลี้ยงอาหารเย็นก็อีกตั้งสองชั่วโมง
ภาวนาล้มตัวลงนอนทันทีที่ปิดเปลือกตาก็เข้าสู่ห้วงนิทรามโชคดีที่หล่อนเป็นคนหลับง่ายไม่ว่าจะบนรถเมล์รถไฟหรือที่ไหนๆบนโลกนี้หล่อนก็สามารถหลับได้ทั้งนั้นเมื่อเห็นเพื่อนสาวหลับสนิทเปรมสินีก็เรียกผู้สมรู้ร่วมคิดมาร่วมวงคุยเรื่องที่ยังค้างอยู่
พวกแกจำไว้ บ้านพักของคุณหมอหมายเลขเจ็ดศูนย์ห้าอยู่ลึกสุด ตรงข้ามกับบ้านพักของผอ.เราซึ่งเป็นหลังใหญ่ ถัดมาเป็นบ้านพักของคุณหญิงปานทิพย์เจ็ดศูนย์สาม เห็นไหมอยู่ฝั่งเดียวกัน
เปรมสินีชี้ให้ดูแผนที่คร่าวๆที่หล่อนเขียนขึ้นมาเองทั้งยังทำหมายเลขห้องกำกับเสร็จสรรพเรียบร้อยเพราะเป็นคนลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ของที่นี่โดยตรงเมื่อผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งสองพยักหน้าเป็นอันเข้าใจตรงกันหล่อนก็เริ่มบอกแผนการร้ายทันที
คืนนี้ในงานเลี้ยง พวกเราจะต้องมอมเหล้าไอ้นา ให้มันเมาเหมือนหมา แล้วส่งมันขึ้นสวรรค์ให้ได้ เข้าใจไหม
ไม่ต้องมอมมันก็คงจะเมาอยู่แล้วล่ะแล้วถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นล่ะจะทำยังไงมนัญญาถามเพราะดื่มด้วยกันทีไรเพื่อนสาวของเธอก็จะเมาหลับก่อนถึงบ้านทุกทีหลับแล้วหลับเลยปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
ต่อให้ไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ชายหญิงอยู่กันสองต่อสอง ก็คงมองเป็นอย่างอื่นเป็นไม่ได้ แถมคราวนี้คุณหญิงหน้าแหก เพราะพวกเราจะไปเป็นพยานในตอนเช้าพร้อมกัน
อาทิตย์มองไปยังเตียงที่เพื่อนสาวนอนสลบสลายอยู่ไม่ต้องคิดเลยว่าหากหล่อนมารู้ทีหลังว่าเป็นแผนการของเพื่อนรักเขาคนหนึ่งล่ะที่อาจจะต้องตายก่อนมีเมียเป็นตัวเป็นตน
ดีนะที่คราวนี้เขาอนุญาตให้พาผู้ติดตามมาด้วยได้เหมือนปีที่แล้ว พี่หมอเลยพาคุณหญิงมาด้วย คราวนี้แหละจะได้เห็นจะจะกันไปเลย
เปรมสินีให้กำลังใจเพื่อนซึ่งความจริงแล้วหล่อนคิดว่าคุณหญิงปานทิพย์คงจะตามมาคุมลูกชายเสียมากกว่า หลังจากได้นอนพักอย่างเต็มอิ่มภาวนาก็รีบลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อนๆนั้นออกไปกันหมดแล้วแต่ก็ยังเขียนโน้ตทิ้งไว้ด้วยว่าให้ตามไปทีหลังเพราะต้องไปจัดเตรียมสถานที่สำหรับพบปะสังสรรค์ในคืนนี้ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายหล่อนเดินออกจากห้องพักลัดเลาะไปตามร้านอาหารเดินเพลินเสียจนไม่ทันเห็นว่าปานวัฒน์เดินตามมาอย่างเงียบๆหันไปอีกทีก็เห็นเขายืนเอามือล้วงกระเป๋ามองหล่อนอยู่ก่อนแล้วนี่คงจะหาโอกาสหลบคุณหญิงมาแน่ๆ
เป็นไงคนเก่ง หายเจ็บน่องหรือยัง
เขาถามก่อนจะดึงยานวดออกจากกระเป๋าเสื้อกันหนาวตั้งใจว่าจะมาดูแลคนเจ็บเต็มที่เมื่อครู่นี้เขาได้เจอกับชุลพัฒน์เป็นครั้งแรกหลังจากแคล้วคลาดกันหลายครั้งพอได้มาเห็นตัวจริงแล้วก็ยอมรับเลยว่าดูหล่อคมเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์อย่างที่ใครต่อใครพูดถึงกันจริงๆ
พี่หมอ นี่แอบหนีคุณหญิงป้ามาเหรอคะ
หล่อนเดินมายืนเคียงคู่เขามองหมู่ดาวที่พร่างพรายเต็มฟ้าด้วยกัน
โธ่คุณแม่มีเพื่อนเยอะแยะ นี่ก็เจอกับคุณอุ่นเรือน คุณแม่ของด็อกเตอร์ชุลพัฒน์คุยกันถูกคอจะตาย เห็นว่ากำลังส่องกล้องดูดาวกันสนุกสนาน
เขายิ้มบางๆเมื่อเห็นมารดากับคุณอุ่นเรือนนั้นเข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ยแม้จะเพิ่งพบกันครั้งแรกต่างกับชุลพัฒน์ที่แม้ปากจะยิ้มแต่ตาไม่ยิ้มด้วยเลย
เจ้านายของนาคงบอกพี่หมอสินะ ว่านาน่ะไม่ได้เรื่อง ปีนเขาแค่นี้ก็เป็นตะคริว นาหายดีแล้วค่ะ พี่หมอเก็บยาไว้เถอะเพื่อนาจะขอใช้ตอนลงเขา
ได้ พี่จะเก็บไว้ให้นะ ถ้าปวดก็มาเบิกได้ทุกเวลา ใครๆก็เป็นทั้งนั้นแหละจ้ะ ยิ่งคนที่ไม่เคยออกกำลังกายด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นง่าย พี่ว่าเจ้านายนาเขาก็เป็นคนดีนะ เมื่อครู่นี้ก็แลกห้องกันด้วย
อ้าว ทำไมล่ะคะ ที่พักไม่พอเหรอคะ แปลกจัง ดูเหมือนนักท่องเที่ยวจะลงเขากลับไปกันเยอะเลย เพราะไม่ใช่วันหยุดยาว
เห็นบอกว่าห้องไม่พอเพราะมีอีกคณะหนึ่งจองไว้พี่ต้องนอนกับคุณบังเอิญที่อยู่แผนกซ่อมนะ แต่บ้านของพี่มันเล็ก เจ้านายของนาก็เลยใจดีย้ายมานอนแทน ส่วนพี่ย้ายไปนอนบ้านหลังใหญ่ พรุ่งนี้นาตื่นแต่เช้านะ เขาจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ผานกแอ่น อย่าลืมถือไฟฉายติดมือไปด้วยล่ะ เพราะตอนเช้ามืดหมอกจะหนาจนมองไม่เห็นทางเลย
น่าจะตื่นไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ไปดูไม่ได้เหรอคะ
ถ้ามาแล้วไม่ได้ไปดู ก็แสดงว่ามาไม่ถึงภูกระดึงน่ะสิ อีกอย่างนาต้องคอยเก็บข้อมูลให้ท่านผอ.ด้วยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ปานวัฒน์ขยี้ศีรษะหญิงสาวอย่างเอ็นดู เพราะมีหลายครั้งที่หล่อนนอนเพลิน จนเขาต้องโทรไปปลุกให้ลุกขึ้นมาในตอนเช้า แต่เนื่องจากเขาต้องรับเวรต่อจากหมอประวิตรตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาทำให้ไม่สามารถให้ภาวนาติดรถไปทำงานด้วยได้ หล่อนจึงต้องโหนรถเมล์ไปเอง จะมีก็แต่ช่วงหลังเลิกงานเท่านั้น ที่ได้ไปกินข้าวนอกบ้านด้วยกันบ้าง
พูดถึงผอ.ทีไรก็น่าเบื่อทุกที คนอะไรคิดแต่เรื่องงานตลอดเวลา มาเที่ยวแบบสบายๆบ้างก็ไม่ได้ แถมนายังต้องคอยจดโน่นจดนี่อีกด้วยนะคะ อยากให้ดร.อาทรหายเร็วๆจัง จะได้กลับไปอยู่แบบเดิมสักที
ภาวนาบ่น พรุ่งนี้เธอต้องรับหน้าที่จดบันทึกการศึกษาดูงาน รวมถึงความก้าวหน้าของงานวิจัยเรื่องหอดูดาว ซึ่งชุลพัฒน์ได้แจ้งคร่าวๆแล้วว่า คืนพรุ่งนี้ต้องขอตัวหล่อนจากเพื่อนๆ ไปนั่งพิมพ์เอกสารที่อาคารสำนักงานด้วย
ทำไปเถอะให้นายเห็น ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรือง เอาไปกันเถอะ ป่านนี้งานเลี้ยงคงจะเริ่มแล้ว เรามีเวลากินถึงสามทุ่มครึ่งเท่านั้น เพราะสี่ทุ่มต้องเข้านอนแล้ว
เขาคว้ามือหล่อนมากุมไว้ ไม่อยากจะบอกว่าอาการของด็อกเตอร์อาทรนั้น รักษายังไงก็ไม่มีวันหาย เพราะเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ขืนพูดไปหล่อนอาจจะหมดกำลังใจทำงานต่อ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ